ติดใจปักใต้หลังจากได้มาเที่ยว สุขใจสนักเชียวเห็นภูเขาเขียวชื่นตา ชอบวิวทิวทัศน์ริมทางรถบัสทัศนา หัวใจเริงร่าเมื่อได้มาถิ่นสตอ ชอบใจคนใต้หลังจากได้รู้จัก ยิ่งคุยยิ่งน่ารัก น้ำใจไม่พักเยินยอ คนใต้ใจดีได้รับไมตรีจนเกินพอ จริงใจไม่หลอกอชอบเลือดสตอที่ไม่ทิ้งกัน มาเจอคนใต้ใจเต็ม
ยกมือเลยครับ ยกมือทั้งหมดเลย
เลือดลูกน้ำเค็มด้ามขวาน
สวยครับ สวยครับ
คำพูดจริงใจไม่หวาน แต่ทำให้ฉันอาวรณ์มาหลงโนราหนังลุง หัวใจลูกทุ่งแท้ๆ อยากย้ายมาอยู่แค่ หัวใจอ่อแอร้องอ่อน ฉันมาหลงรักปักใต้ ไม่อยากพาใจ จากจร
คราวนี้ครับกดไลค์เลย นะกดไลค์เลยครับกดไลค์เลย กดไลค์มาเลย
ติดใจปักใต้อยากอียายมาอยู่ ติดใจพวก
อย่าบังครับ อย่าออกขวาครับ
โนนุชนะคะกรรมการและผู้อำนวยการสำนักนโยบายและแผนมูลนิธิมิราเคิลออฟไลฟ์ค่ะด้วยความยินดียิ่งค่ะ ประกวด นกบินหลานะคะ ประเภทในการประกวดก็มี4ประเภทนะคะคือประเภทนกบินหลานกกรงหัวจุกประเภทเสียงทองประเภทสากลดาวรุ่งและประเภทนับดอกค่ะ ขอกราบเรียนเชิญท่านประธานในพิธีนะคะดร.มนัส โนนุชนะคะ ขอเรียนเชิญท่านนะคะ ถวายความเคารพและเปิดกรวยและพวงดอกไม้นะคะขอกราบเรียนเชิญค่ะ ลำดับต่อไปนะคะขอเรียนเชิญท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพังงานะคะท่านบำรุงปิยนาม
เรียนดร.มนัส โนนุชคณะกรรมการและผู้อำนวยการสำนักงานนโยบายและแผน มูลนิธิมิราเคิลออฟไลฟ์ ในทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนา พันนวดีกับผมและบำรุงปิยนามวานิชนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพังงารู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ท่านดร.มนัส โนนุชได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีปิดโครงการอนุรักษ์นกกรงหัวจุกเพื่อการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ ชิงถ้วยประธานจากมูลนิธิมิราเคิลออฟไลฟ์ไม่สูญพันธุ์ในและเป็นการสร้างความสัมพันธ์ร่วมกันระหว่างกลุ่มคนจากพื้นที่ต่างๆทั้งภาครัฐและภาคเอกชน อีกทั้งเป็นการรักษาวัฒนธรรมวิถีชีวิตท้องถิ่นดั้งเดิมของคนจังหวัดพังงาเป็นการกระตุ้นให้ผู้คนเข้ามาท่องเที่ยวในจังหวัดพังงามากขึ้นกระตุ้นเศรษฐกิจสร้างรายได้ให้แก่ประชาชนในท้องถิ่นอนุรักษ์วิถีชีวิตและวัฒนธรรมท้องถิ่นของประชาชนในจังหวัดพังงาและจังหวัดใกล้เคียง บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วผมกราบเรียนดร.มนัส โนนุชมอบถ้วยรางวัลและกล่าวปิดโครงการต่อไปขอเรียนเชิญครับ
ยังรออยู่เลยแม้รถวิ่งเลยถึงชุมพรคิดไปใจอาวรณ์ไม่นานต้องย้อนกลับมาแน่ ยังรออยู่เลยแม้รถวิ่งเลยถึงชุมพรคิดไปใจอาวรณ์ไม่นานต้องย้อนกลับมาแน่ อะไร ก็ทหารมาช่วยทำงานให้บ้านเมืองวันนี้ ชาวนาเขาแสนดีใจ ทำไมเท่าไร
นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพังงา ท่านธงชัยคำรัตโต ประธานกิตติมศักดิ์สมาพันธ์อนุรักษ์ สัตว์เลี้ยงแห่งประเทศไทย ท่านหัวหน้าส่วนราชการ ท่านผู้มีเกียรติ ท่านผู้เข้าร่วมจัดการแข่งขันประชัน เสียงนกกรงหัวจุกซึ่งมูลนิธิมิราเคิลออฟไลฟ์ในทุนกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี ร่วมกับ สมาพันธ์อนุรักษ์สัตว์เลี้ยงแห่งประเทศไทย และองค์การบริหารส่วนจังหวัดพังงาได้จัดขึ้นในวันนี้ ผมขอแสดงความชื่นชมและยินดีกับคณะผู้จัดการแข่งขัน คณะผู้เข้าร่วมกิจกรรม ที่ได้แสดงออกถึงความพร้อมเพรียง การร่วมมือร่วมใจในการจัดกิจกรรม ได้อย่างน่าประทับใจอย่างยิ่ง วันนี้การจัดกิจกรรมเป็นการเปิดโอกาสให้ผู้นิยมสัตว์เลี้ยงทั้งหลาย ได้สร้างความรักความสามัคคี ความปรองดอง เพื่อให้ท่านทั้งหลายสุขความเจริญด้วยจตุรพิธพรชัย และได้รับความสำเร็จในสิ่งอันพึงปรารถนาทุกประการ บัดนี้ ได้เวลาอันสมควรแล้วกระผมขอปิดกิจกรรมประกวดสัตว์เลี้ยงนานาชนิดและประชันเสียงนกกรงหัวจุกณบัดนี้
ขอขอบพระคุณนะคะท่านดร.มนัส โนรุตนะคะในโอกาสนี้นะคะขอเชิญท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพังงานะคะและ คณะผู้บริหารท่านสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดและส่วนราชการผู้ชนะเลิศอันดับ 1-5 ทุกประเภทนะคะเชิญถ่ายภาพร่วม ท่านประธานและท่านนายกองค์การ ค่ะ นัทโนนุชนะคะ กรรมการและผู้อำนวยการสำนักนโยบายและแผน มูลนิธิ Miracle of Life เป็นอย่างสูงนะคะ ที่ท่านได้ให้เกียรติมาเป็นประธาน
ไปไหม
ค่ะขอขอบพระคุณนะคะท่านดร ที่ได้มาเป็นประธานในวันนี้นะคะ ขอให้ท่านและทีมงานเดินทางโดยสวัสดิภาพนะคะ ขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ
ขึ้นทางนู้นทางนู้น ขึ้นจริงอ้าวขึ้นจริงนี้เหรอ สวัสดีครับท่านดร
นะครับสวัสดีครับ ผมไม่ได้ไปส่งนะ
ครับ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  ผมอยู่มือตีนี่แล้วกันครับครับพี่
คนนี้เก่งคนนี้เก่ง
ลูกหลานต่างได้ศึกษา ทั้งค่ายาค่าปุ๋ยเคมีนาปรังนาปีก็มีทุนให้ทำ อะไรก็ทหารคอยรักษาการละตากแดดหน้าดำ เงินเดือนก็แค่จิบจอยเหนื่อยไม่ถอยไม่บ่นสักคำมีอะไรก็ช่วยได้หมด บอกรถยังคอยช่วยทำมาคนเจอไอ้หลามยังตามทหาร อันหน่อยแน่ อันหน่อยแน่งั้นต่อไปนี้ถ้าใครที่ฉี่ไม่ออกแล้วคงจะต้องไปบอกทหารได้ ทหารได้ทางแก๊สน้ำมันทหารลดราคาแล้วคงจะได้เฮฮา สบายใจ สบายใจก๋วยเตี๋ยวข้าวแกงแล้วมันก็แพงขึ้นเป็นนาบ้าแต่ว่ายางพารา ไม่ขึ้นไป ต้องขึ้นไปหมูเห็ดเป็ดไก่ละขึ้นไปก่อนเพื่อนหมูเห็ดเป็ดไก่ละขึ้นไปก่อนเพื่อนไอ้ที่ไม่ขึ้นคือเงินเดือนทหารไง เอชา เอชา ชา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 โปรดฟังอีกครั้ง ตอนนี้เคอร์ฟิวก็ดีเพราะคุณสามีได้กลับบ้านแต่วัน กินข้าวกับลูกเต้าพร้อมหน้าแถมมีเวลามาจ๊ะจ๋าด้วยกัน ทหารเขาเป็นฮีโร่ นักเลงโตยังกลัวลนลานนะกลัวเรียกรายงานตัวกันทุกคน อะไรก็ทหารเขาก็ลูกหลานของประชาชน ร่วมกันเป็นหูเป็นตาคืนความสุขมาให้เราทุกคน ทหารมาช่วยตำรวจทั้งไล่ตรวจคนกองจับโจรแต่ที่ยังหนีพ้นคือโจรปล้นหัวใจ อันหน่อยแน่ อันหน่อยแน่งั้นต่อไปนี้ถ้าใครที่ฉี่ไม่ออกแล้วคงจะต้องไปบอกทหารได ทหารได้ทั้งแก๊สน้ำมันทหารลดราคาแล้วคงจะได้เฮฮา สบายใจ สบายใจก๋วยเตี๋ยวข้าวแกงแล้วมันก็แพงขึ้นเป็นนาบ้าแต่ว่ายางพารา ไม่ขึ้นไป ต้องขึ้นไปหมูเห็ดเป็ดไก่ละขึ้นไปก่อนเพื่อนหมูเห็ดเป็ดไก่ละขึ้นไปก่อนเพื่อนไอ้ที่ไม่ขึ้นคือเงินเดือนทหารไง เอชา เอชา ชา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 มันน่าเห็นใจ ถ้าเป็นกษัตริย์นักพัฒนาชาวโลกเลื่อมใสศรัทธาถ้าทรงค้นคว้า เหนื่อยหนัก อุทิศพระวรกายทำงานให้ไม่มีวันพัก 4,000 กว่าโครงการประจักษ์ วิสัยทัศน์นักพัฒนา ยกตัวอย่างเพียงนิดทรงคิดสร้างสรรค์เขื่อนฝายฝนเทียมพระราชทานสูตรน้ำมันดินเปรี้ยวพัฒนา ยาแฝกคิดค้น พัฒนาคนและการศึกษา กังหันลมเกษตรก้าวหน้า ทรงแข่งชนะ กีฬา เรือใบ พระทรงปรีชา เรื่องการพัฒนาไม นุษย์ เป็นความสำเร็จสูงสุดเศรษฐกิจพอเพียงนั้นยังยืนไกล สหประชาชาติ ประกาศกระก้องเกรียงไกล มอบรางวัลโล่ให้กษัตริย์ไทยชาวโลกพร้อมใจ สดุดี ประเทศทั่วโลก166ประสาน ให้พระชนมายุยืนนานพระองค์ท่านเปี่ยมบารมี คนไทยมีโชคชาวโลกต่างก็เปรมปรี ด้วยกล่าวขอสดุดี เทิดไทยองค์จักรี สมเด็จพระภูมิพล ลุกขึ้น เถิดลุกขึ้นมาเพื่อสู้ อย่ามัวจมอยู่กับอดีตที่มันผิดหวัง บนโลกใบใหญ่ ไม่มี อะไรจีรัง ชีวิตคือการเดินทางต้องมีสักครั้งพลั้งไป ตราบใด ที่ลมหายใจไม่สิ้น นกยังคงใช้ปีกบินแผ่นดินยังมีต้นไม้ สุนัขจนตรอกเขาบอกว่ามันสู้ตายแล้วเราเป็นคนใช่ไหม อย่ายอมแพ้โชคชะตา อย่ายอมแพ้ อ่อนแอก็แค่บางครั้ง วันนี้ผิดหวัง ปัญหาหลายอย่างเข้ามา ตั้งใจให้แน แล้วเข้าไปแก้ปัญหา ปลุกใจ ตัวเองให้กล้า แล้วใช้ ปัญญาแก้